ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก๊อตวันนี้ผมมาทำคลิป challenge อดีตแล้ว วันนี้ผมก็มาทำ challenge ห้ามตีห้ามปาของนะครับโอเค ใช้ได้แต่ skill แล้วก็โต้ตอบแล้วก็กระโดดได้เนาะ โอเค ขอฮุกเขากดไว้ก่อน ผมใช้ chase card จะมาแบบโซนท้ายเกม <laughs> ต้องสำรองไว้ครับ คือตีไม่ได้แบบปาของไม่ได้อันนี้ยากมาก บอกเลย โอเค ตัวละครที่ผมเล่นก็แมวกรีดเนาะ โอเค โอเคครับ โอ้โหเอาตัวแท้ทางมาด้วย เฮ้ยเหนื่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมอัดคลิป อีกตอนที่ว่าเล่นแรงสอบหลอนเนาะ โอเค มา โอเคครับ เราไป
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ออกห้องนี้ แล้วก็เก็บดีพีไปครับ คือ challenge นี้ห้าม
The robot mouse is on site.
อะไรนะ ห้ามบาของกับห้ามตีฉะนั้นเรากระเทียของไม่ได้เลยจริง แล้วก็ห้ามมากับดักด้วย แต่สามารถกดก็ตอบได้โอเคเนาะ โอเค ละ ต้องอัพค้อนมาก่อน เอือ โอ้โห เดี๋ยวดีพีตอนนั้นเราไม่ดีนะเพื่อน โอ้โห ตายแล้ว มีอาการบินหน่อยๆก็ขออภัยด้วยกันนะครับ โอเค เบอร์หนึ่งน่ากินจังเลย คือแบบตอนนี้ก็ไล่แต่หนูเพราะว่า เก็บไม่ได้อ่ะ นี่เนี่ย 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 ไม่โดน เลย <laughs> โอ้โห
Mouse is on site.
เสียดาย บอกไปว่าผมโดนแกงยับแน่นอนเพราะว่า ยังไงอ่ะ คือผมไม่ได้เคลียร์ของเลยนะเพราะว่าปาของไม่ได้ <laughs> โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยใจ โอ้ โอ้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 ปาของไปไหนอันนั่นน่ะ ทุบ ทุบ ทุบ
The mice have picked up some cheese.
ทุบ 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 โอ้ ทุบ ทุบ ทุบเรียบร้อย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  อย่าใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดือ โอ้จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว ต้องผูกตรงนี้ ต้องผูกตรงนี้ต้องผูกตรงนี้ โอ้โห จิกไป ทุบ
A mouse has been rescued.
ทุบ โอ้ย จะล้มแล้วเนี่ย ผมนี่แหละจะล้มไม่เนื้อได้แค่นิดเดียวเองเอือ <laughs> นี่แหละข้อของการไม่เคลียร์ของ จริงๆเคลียร์อยากเคลียร์ของนะแต่ว่าเคลียร์ไม่ได้เลยแหละ โอเคแล้วห้ามปาห้ามตีเนาะ โอเคแล้วก็ห้ามไปครับ มันเป็น challenge โอ้คนข้างบนโดนคนข้างบนโดน skill นี้อีกแล้วเหรอ ถามเอง
They've pushed through a wedge of cheese.
เอาคนนี้ก็ได้วะ ทุบ
The mice have picked up some cheese.
ทุบ ต้องจุ่ม5 ครั้งนะครับถึงจะตีเสร็จกันนะ เรียบร้อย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  เรียบร้อยเรียบร้อย ที่ฉันแหละ
They've pushed through two wedges of cheese.
จริงๆคนใช้การ์ดคือความรู้ลึกลับมาด้วยนะอันนี้ผมลืม จริงอันนี้ผมลืมจริง ใช้การ์ดเกี่ยวกับดักมา <laughs> อันนี้ภาคจริงเอือ
A mouse has been rescued.
challenge นี้มันดูยากๆนิดๆแต่ข้ามกระโดดอันนี้ยากสุดอันนี้ยอมรับ <laughs> กรีดกรีดโมแต่บาของโมแต่บาของ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงครับผมใส่ชุดการ์ดท้ายเกม ฉะนั้น <laughs> โอเค
They've pushed through three wedges of cheese.
ดี ครับ
They've pushed through four wedges of cheese.
สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าให้ผมทำอะไรต่อ โอเคเนาะ โอเค มา โอ้มีคนแปลงร่างมาด้วยแต่ว่า บาดใจกันอัดหน้าเสียไม่ยากหมด
A mouse has been rescued.
รอบตรงนี้ก็หวานดีครับ โอเคโอ้น้ำแข็งน้ำแข็ง โอเค
A mouse has been eliminated.
ทุบ ทุบ
The mice have picked up some cheese.
ทุบ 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 โอเค กรีดกรีดกรีด โอเคครับ พวก challenge ผมคือผมจะค่อยๆทำนะเพราะว่า ในช่วงนี้อารมณ์ก็ไม่ค่อยดีอยู่ด้วยอ่ะ ก็แย่ๆหน่อยอ่ะ
A mouse has been rescued.
โอเค โอ้แตกหมดแตกหมด โอ้แตกสาม แตกสาม เอาไงเพื่อนเพื่อนเอาไงเพื่อนเอาไง ทุบเรียบร้อย <laughs> ดูความสนุกของเขา ทุบ โอ้ย กรีดกรีด
A mouse
กรีด กรีดด้วยฟาร์มปิง เฮ้ยขอบคุณมากนะที่นายล้มตรงนู้นนะมีเก้าอี้พอดีเลย โอเคน่าจะจบแล้วล่ะ คือแบบ เดี๋ยวผมใส่เทสกัสใช้เกมไม่ให้เหรอ
A mouse has been eliminated.
<laughs> รอนานแน่เลย โอเครอไปครับเดี๋ยวผมได้สปีดเนาะ โอเค บินทัชที เดี๋ยวผมขอกราบปิดคลิปดีท่านเดียวผมบ๊ายบายครับ